สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้อิงจะเข้าเมืองนะคะ ไปทำพาสปอร์ตใหม่ค่ะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้านี่นะคะ ไปที่ เอ็ม บี เค นะคะ มาบุญครองชั้นห้านั่นเองนะคะ มาทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ เล่มที่อิงใช้หมดอายุไปแล้วนะคะ เปิดทำการนะคะ ที่นี่เปิดทำการตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็เข้ามากันได้เลย มีทั้งแบบ book ออนไลน์หรือ walk in นะคะ walk in ก็จะเส้นนี้เลยค่ะ ที่อิงเดินนะคะ เส้นสีเขียวๆนี่นะคะ แล้วก็มารอคิวนะคะ เจ้าหน้าที่พักเบรกนะคะ รอแป๊บเดียวนะคะ ส่วนรายละเอียดก็ตามภาพเลยค่ะ วันที่อิงไปทำคนไม่เยอะนะคะ ก็เป็นช่วงบ่ายค่ะ ตั้งแต่เดินเข้าไปจนเดินออกนี่ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จนะคะ จ่ายตังค์ทุกอย่างเรียบร้อย รวมถึงค่าไปรษณีย์นะคะ ก็จะให้ส่งไปที่บ้านนะคะ ภายในสามวันทำการนะคะ ก็ส่งมาที่บ้านเรา เอกสารอิงก็ใช้พาสปอร์ตเล่มเก่านะคะ พร้อมด้วยบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็เข้าไปกรอกรายละเอียดต่างๆกับพนักงานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะช่วยเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็นี่ค่ะ ลงมาเดินนะคะ ร้านค้าต่างๆมากมายเลยค่ะใน เอ็ม บี เค นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะคะ คนเยอะค่ะ เราก็ไปเดินดูของกันนะคะ มีแหล่งของฝากด้วยนี่ อาหารแห้งผลไม้แห้งต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ มีร้านทอง ร้านเพชรนะคะ แล้วก็ร้านเครื่องเงินด้วยนะคะ มาจำหน่ายสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติค่ะ ถ้าใครสนใจพาสปอร์ตหมดอายุก็เข้ามาต่อกัน หรือมาทำเล่มใหม่กันที่นี่นะคะ ได้นะคะ แล้วก็มาเดินเล่น กินอาหารนะคะ ดื่มกาแฟหรือนัดเจอเพื่อนๆกันได้ที่นี่ค่ะค่ะเดินมาเรื่อยๆอิงก็มาเจอร้านนี้นะคะ เป็นร้านขายอาหารญี่ปุ่น ขายของญี่ปุ่น ขายสินค้าญี่ปุ่นหลากหลายมากเลยนะคะ เป็นสาขาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็แวะเข้าไปค่ะ เราจะไปหาอะไรทานกันนะคะ แล้วก็เดินดูของไปด้วยค่ะ แผนกนี่อาหารค่ะ เรามุ่งหน้ามาสิ่งนี้เป็นอันดับแรกนะคะ มีมันญี่ปุ่นนะคะ มีผลไม้จากประเทศญี่ปุ่น เป็นสินค้าจากประเทศญี่ปุ่น ส่งตรงมาขายที่นี่เลยนะคะ อาหารเยอะมากค่ะ เป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะคะ ให้เราเลือกสรรได้เลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวกล่องนะคะ หน้าเนื้อหน้าหมูนะคะ เองก็จะใช้เวลาในร้านนี้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าอาหารเยอะมากค่ะ ละลานตาเหลือเกิน เลือกไม่ถูกนะคะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ดูสิคะ ซูชิสดๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มีหลากหลายราคาให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นไข่หวาน ไข่หวานเสียบไม้นะคะ ดูปลาสดๆนะคะ อาหารทะเลจากฮอกไกโดค่ะ เขาเขียนป้ายไว้อย่างนั้น ดูสิไข่กุ้งไข่ปลา น่ากินทั้งนั้น อันนี้ปลาไหลนะคะ ก็จะมีปลาซาซิมิก็มีนะคะ ข้าวหน้าหมูทอด ไก่ทอดต่างๆค่ะ เยอะแยะมากมาย มีทาโกยากิด้วย ของโปรดเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นยากิโซบะ พร้อมด้วยข้าวแกงกะหรี่นะคะ หน้าหมู หน้าไก่ หน้ากุ้งนะคะ ให้เลือกสรรค่ะ มีข้าวปั้นด้วยนะคะ หลากหลายหน้าเลยข้าวปั้น หลากหลายไส้ค่ะ ขนมโมจิ ไปไม่เป็นเลยค่ะ เดินหลงในดงอาหารญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสินค้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเนี่ย เป็นร้านที่ครบวงจรค่ะ ค่ะใครสนใจนะคะ อาหารญี่ปุ่นก็แวะมาที่ ซูเปอร์สโตร์อันนี้ได้นะคะ ที่มาบุญครองนะคะ ไม่ใช่เฉพาะอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่มาบุญครองมีครบทุกอาหารนะคะ ทุก ทุกเชื้อชาติเลยค่ะ เยอะแยะมากมาย อุปกรณ์โทรศัพท์ต่างๆนะคะ รวมถึงที่สถานที่ทำพาสปอร์ตด้วยนะคะ ก็มาติดตามหรือว่ามาเดินกันได้นะคะ ค่ะ เดินดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากได้สินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็มาร้านนี้ได้ไม่ต้องเดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยมันประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมันญี่ปุ่นนะคะ มีให้ทำเรียบร้อยนะคะ มีทั้งสุกทั้งดิบนะคะ เสร็จแล้วก็จ่ายตังค์กันค่ะ อ้าว ตัดมาแล้วค่ะ ภาพตัดมาแล้วนะคะ กลางโต๊ะอาหารพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยค่ะ นี่เป็นอาหารที่อิงได้มาในวันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ ทาโกยากิ นะคะ มีซูชิต่างๆนะคะ แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ แต่ว่าอิงไม่ได้เอามาออกมาจากตู้เย็นนะคะ เอาไว้ทานกับกาแฟพรุ่งนี้เช้าค่ะ นี่มาดูกันเลย ซื้อมาทานที่บ้านค่ะ มาทานกับน้องๆนะคะ มาทานที่ห้อง ไม่ได้เจอกับน้องๆนานหลายปีค่ะ ตั้งแต่ล็อกดาวน์เลยนะคะ ก็คิดว่าเอามาทานที่บ้านที่ห้องดีกว่า เราจะได้คุยกันไปด้วยนะคะ เมาท์มอยหอยสังกันไปเรื่อยนะคะ แล้วก็แบ่งกันกินนะคะ กินไม่หมดนะคะ ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนหลังดีนะคะ เยอะแยะไปหมดค่ะ อาหารให้เลือกนะคะ เต็มโต๊ะเลย มีหลายแบบเลยค่ะแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ อิงเองก็ทำขายค่ะที่อังกฤษนะคะ ดังนั้นเราก็เอามาชิมด้วย ก็เกิดการเปรียบเทียบนะคะว่าคล้ายคลึงกันหรือเปล่า เราจะนำส่วนไหนไปปรับปรุงนะคะ กับสูตรของเรานะคะ อันนี้เป็นคัตสึเคอรี่เป็นกุ้งนะคะ อันนี้เป็นทาโกยากิค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ ทาโกยากิอันนี้อิงก็ไปเรียนมานะคะ แต่ว่าอิงไม่ได้ทำขายที่ร้านค่ะ ถ้าเราคิดเมนูเยอะนะคะ เราก็ทำคนเดียว เราทำไม่ทันค่ะ เราทำอะไรที่ง่ายๆนะคะ เราก็สะดวกเรานะคะ เอาสะดวกเราไว้ก่อนนะคะ จริงๆก็อยากทำขายทุกอย่างค่ะ นี่เมาส์มอยหอยสังออกรสชาติกันมากกลับมาเมืองไทยคราวนี้นะคะ สองอาทิตย์ เวลาน้อยมากค่ะ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจซะทุกอย่างนะคะ ตั้งเป้าหมายคิดอะไรไว้นี่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราอยากจะทำเลยนะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ กว่าจะออกจากห้องก็โน่นบ่ายโมงนะคะ วันวันหนึ่งก็หมดไปแล้วนะคะ รวดเร็วเหลือเกินนะคะ จริงๆอิงก็อยากจะไปร้านนวดนะคะ นอนนวดสปาสบายๆนะคะ มันทุกวันเลยค่ะ แต่ทำไม่ได้นะคะไม่รู้เวลาไปไหนหมดนะคะ อิงคิดว่าคราวหน้านะคะ ถ้าได้กลับเมืองไทยอีกก็คงเป็นช่วงที่ฟิลอาการดีขึ้นนะคะ แกก็สามารถกลับมากับเราได้เงี้ย เราจะได้อยู่กันนานๆหลายๆเดือนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ แฮปปี้เฮฮา ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ